สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเดินออกกำลังกายที่ชายหาด Warilla beach ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียนะคะ วันนี้มีแดด แต่ว่าอุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ สิบเก้า องศาค่ะ คลื่นทะเลกำลังสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ชายหาด Warilla beach อยู่ห่างจากบ้านใช้เวลาเดินทาง เดินมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณไม่ถึงสิบนาทีค่ะ กลางคืนก็นอนฟังเสียงคลื่น มหาสมุทรแปซิฟิก ก็จะมีเก้าอี้สำหรับให้ประชาชนทั่วไปที่ออกมาเดินเล่นชายหาด เดินออกกำลังกายนั่งพักชมวิว พักผ่อนอิริยาบถ เวลาที่ออกมาก็ประมาณบ่ายสองโมงนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงคลื่นแรงมากนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ลดเสียงลงไปเนาะ จะได้เป็นเสียงเบาๆ วันนี้คลื่นทะเลสวยงามมากค่ะ เพราะว่าไม่มีฝนตก ถ้าวันไหนฝนตกก็จะน้ำทะเลก็จะขุ่นเนาะ ก็มาเจออโลเวล่าว่านหางจระเข้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ ชื่อเฉพาะของเขาพยายามหาแล้วแต่ว่ายังไม่มั่นใจ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพยายามหาชื่อเฉพาะของเขามาลงให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ทำคลิปเอาไว้แล้วตอนที่เขายังไม่ออกดอก แต่ว่าหาชื่อเฉพาะของเขายังไม่เจอ แต่ว่าวันนี้มาไม่ได้เดินแค่สองอาทิตย์นะคะ ชายหาด ออกดอกสวยงามมาก ดอกก็จะออกข้างโคนกลีบใบ ไม่ได้ออกที่ปลายยอดนะคะ เพราะว่าอโลเวล่าเวลาเขาออกดอก เวลาดอกร่วงโรยเขาก็จะยังคงมีชีวิตอยู่ <laughs> ต้นไม้อโลเวล่าออกดอกแล้วไม่ตายเหมือนอากาเว่นะคะ อากาเว่ออกดอกออกดอกแล้วต้นแม่เขาจะตาย เขาก็จะสืบทอดต้นต้นลูกเอาไว้นะคะ อากาเว่ เนี่ยค่ะดอกของว่านหางจระเข้ ก็จะเป็นช่อขึ้นมาแล้วก็แตกกิ่งช่อออกไป ค่อยๆทยอยบาน ตอนถ่ายทำก็ยืนอยู่ ยืนอยู่ชายหาดแล้วก็เอียงกล้องขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อนๆคะ เพราะว่าอันนี้เขาเกิดขึ้นอยู่ริมชายฝั่งเลยนะคะ ชายฝั่งก็จะอยู่ สูงจากหาดทรายประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลยนะคะ ช่อดอกก็ส่งสูงนะคะ ความสมบูรณ์ของต้นเขา สมบูรณ์มากทีเดียวค่ะ แล้วก็ดอกว่านหางจระเข้สามารถติดเมล็ดได้นะคะ เป็นการขยายพันธุ์ของเขาจะ ขยายด้วยการเพาะเมล็ด หรือแม้กระทั่งว่าเมล็ดของเขาร่วนลงร่วงหล่นลงไปที่พื้นเมื่อความชื้นเหมาะสมอากาศเหมาะสมเขาก็ งอกต้นใหม่ออกมา แล้วก็ วิธีการขยายพันธุ์ของเขาอีกวิธีหนึ่งก็คือการแตกกอของเขา เฉพาะกอนี้นะคะเพื่อนๆคะเฉพาะกลุ่มนี้ที่เขาขึ้นนะคะ จะกินพื้นที่ประมาณ ประมาณห้าเมตรค่ะ แผ่ขยายกว้างเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะนี่เฉพาะเฉพาะกลุ่มนี้นะคะมีอยู่หลายกอทีเดียว แล้วก็ แตกออกไปแบบว่าอยู่ใต้พงหญ้าสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้เขากำลังตัด ตัดหญ้า เดี๋ยวช่วงที่หญ้าเตียนๆแล้วจะมาทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งดูความงามของธรรมชาตินะคะ ดอกของเขาเป็นสีส้ม เหมือนรูประฆัง เหมือนรูปเหมือนระฆังคว่ำลง แล้วก็ปลายยอดของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มสวยมากทีเดียวค่ะ ก็เต็มไปหมดเลยนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะสวยงามมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นแล้วโอ้โหโอ้โหเลยนะคะ ความสูงของช่อดอกก็ สูงเกือบเมตรเลยนะคะ สูงเกือบเมตรเลยสวยงามมากดูนะคะเพื่อนๆค่ะสวยงามมากๆค่ะ ดอกก็จะทยอยบาน ไม่ได้มาเดินชายหาดแค่สองอาทิตย์นะคะ พอดีติดโควิดก็กักตัวที่บ้าน ออกมาได้ก็มาเดินชายหาดก่อนเลย อากาศที่โชยมาจากน้ำทะเลช่วยให้เราสดชื่นนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยเวลาทำคลิปต้องหยุดคลิปแล้วพูดต่อในหนึ่งคลิปก็หลายรอบเพราะว่าเสียงจะหาย แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ ไม่ไม่ได้หยุดคลิปเพราะเสียงหายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอากาศช่วยได้จริงๆค่ะ อยู่ใกล้ทะเลเนาะ เหมือนสูดละอองละอองฝอยของน้ำทะเลเข้ามาก็ ทำให้ปอด สุขภาพดีหรือยังไงไม่รู้นะคะเพื่อนๆคะก็พูดคุยเล่าสู่กันฟังเนาะ คลิปนี้ก็ได้สูตร ละอองฝอยจาก คลื่นน้ำมหาสมุทรแล้วก็ชมความงามของ คลื่น สวยๆ อากาศดีๆ แล้วก็อโลเวล่าสวยๆ ขึ้นอยู่ตามชายฝั่ง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ